เออ
เลี้ยงโอ่งนะ
จริง
ผมขอได้ไหมเนี่ย
มึงเลี้ยงไหวไหมล่ะ
วิตรงนี้แสดงว่ากุมารทองไหวเอาเหอะไปเถอะขอแล้วกัน
ของดีเลยเนี่ย
มึงไปเอาหลังกุฏิเลยกูได้ลิงกังมาตัวหนึ่งเมื่อวานนี้
ฮะ
ลิงกัง มึงเอาของของขังใช่ไหมล่ะ
ใช่
กู ขังไว้ลิงกังอยู่ในหลังกุฏิ
เอาไปแช่หัวพ่อไม่เลยกัง
ก็มึงของของขังกู
ไม่ใช่หมายถึงตะกรุดพวกพระเครื่องลูกประคำอะไรนี่
อ๋อตะ ตะกรุดไม่มีช่วงนี้ไม่ได้ทำ
เหรอ
เออ
โอ้มาไม่ทัน ยิ่งกว่าตะกรุดอีกไม่เย็นเนี่ย
โอ้โหอะไรวะน่ะ
ตะกะช่างเขาไม่ใช่
อาตมาก็ฉันไม่ทันเลยเมื่อเย็นนี้
เออ
พอประกาศว่าใครที่มาร่วมรับประทานก็รับประทานได้เลย
เออแค่นั้นเอง
โอ้โหยาวแถว
นี่แถวยันห้องน้ำเลยไม่รู้ต่อแถวห้องน้ำหรือต่อแถวที่ก๋วยเตี๋ยวเลย อ่ะ
เจ้าภาพใจดี
อยากจะขอของดีสักหน่อยนะขอรับ
อ๋อของดีมาถูกแล้ว
จะไปปราบจระเข้
จะไปจับปลาจระเข้
ไปปราบ
ขอรับ
รอสักครู่หนึ่ง
จระเข้
อ่าไปไหนอ่ะ
เห็นไหมบอกว่า
อ๋อ เอ๊ะ อาจารย์แต่งตัวแบบนี้ไม่ไม่เป็นการเสียเวลา
ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ
เดี๋ยวต้องขอสักเพลงต้องขอสักเพลง
เพลงอะไร
อาจารย์ไม่ใช่นักร้อง จะมาขอได้ยังไง
แต่งตัวจะพุ่มพวงเลย
ไม่ใช่มันเป็นชุดเขาบอกแล้วว่ามาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ท่านเป็นคนเมตตากรุณาศิษย์เขาให้ความรักศิษย์อยากได้อะไรเขาก็ให้
เหรอ โอ้รู้ที่กูมา โอ้
วิชาความรู้ที่มีติดกายข้าไก่ทองมาตลอดเวลาก็อาจารย์คงนี่แหละ
ไม่ห่วงนะครับ เออ
ไม่มีคำว่าหวงสำหรับอาจารย์
ขอรับโอ้ขอบคุณมากขอบ
อาจารย์มีแต่ให้
จริงเปล่าเนี่ย
ถูกต้อง
โอเคเลยนี่อาจารย์
จะไปทำอะไรนะ
จะไปปราบจระเข้
ไปปราบจระเข้
ใช่
ของดีอยู่นี่เดี๋ยวหาแป๊บ
โอเคครับ
หลายอย่างอ่ะ
โอเคเอาแล้วเว้ยได้แล้วหรูเลยวันนี้
โอ้โหเป็นถุงตุงเลยแสดงว่าเยอะแน่เลยเนี่ย
อ้าวไม่ต้องห่วงหรอก
เออ
กุฏิไม่นับ
เจอปะวะเฮ้ย
เออ เดี๋ยวมึง
เฮ้ยไอ้งูงูงูจับงู เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ยาวงูอยู่นี่
เฮ้ยไอ้ที่ไหนมันนอนเข้ามาดีๆเอาหัวไปให้มันฉก
อาจารย์ ทำดีๆ
อาจารย์ไม่เอาสิโกหกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว
นี่ก็หกนี่ก็หก
เดี๋ยวถ้าเรื่องไม่ชอบไม่เอาไว้
สักครู่สักครู่ไปทำอะไรนะ
อ่า รองเท้าไม่เอานะ
ทำไมอ่ะ
กับสักคู่อะไรไม่เอานะ
หมายความว่ารอแป๊บนึง
อ๋อ
สักครู่สักครู่
ไม่เอารองเท้าไม่เอา
ไม่ใช่เขาหมายความว่าให้มึงอะรอแป๊บหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค
เขากำลังหาของให้อยู่
ไปของดีนะจ้า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้จัด
อย่าทำอะไรอาจารย์
มึงพอนะปลาโป่งไอ้จัดมึงทำไมไม่เอาโดเรมงเดมอนบ้างวะ
อาจารย์
ไปทำอะไรนะ
โอ้
แอวลันปัดลันปัดลันปัด
ไปพวกเรา ถอนกองกำลังลง
อีกเจ็ดวัน
ใช่แล้วเจ็ดวัน
เรารอไม่ได้เจ็ดวันนะ
ทำไมถึงรอไม่ได้
พรุ่งนี้เราจะต้องไปวิหารแดงสระบุรี
ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร